จังหวัดมหาสารคามนี่โรงเรียนนี่อยู่ติดกับวงเวียนนาฬิกาเลยนะฮะวงเวียนหอนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะ ผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ เอาเก็บเลยถ้าเขาเอาเก็บเลยอ่าให้แล้วเก็บไปเลย อ่ายังไม่ถวายอ่ายกสองมือเลยอ่าสาธุไม่ทันแล้ว อ่ายกสองมือเลยครับยกสองมือครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ได้ครับมาเจ็บเข่าไม่เป็นไรนั่งเก้าอี้ได้ครับคุณแม่ครับ อ่าเจ็บเข่านั่งเก้าอี้เอาผ้าออกเลยครับผ้าท่านไม่เหยียบนะเอาผ้าออกหน่อยนะ สาธุครับ ใครมีปัจจัยเอาออกเลยนะครับอย่าทำให้ท่านอาบัตินะเราเป็นบาปเป็นกรรมด้วยเนาะ อนุโมทนาบุญนะฮะ อ่านี่ ความศรัทธากันนี่เอาดอกไม้เก็บเลย ดอกไม้เอาเก็บกระเป๋าตังค์เอาเก็บไปเร็วเอาเก็บ
ไม่ปูนะครับไม่ปูดอกไม้นะครับ
ท่านไม่เหยียบท่านเอาบาปท่านลั่นวาจาไว้แล้ว ไม่ต้องกราบฮะเงยหน้าขึ้นรับพรเออไม่ต้องกราบ นี่หนูน้อยคนนี้โอ้โหสวยงามจริงๆเลยชุดนะฮะนี่ มากราบไหว้ขอพรอ่ะจับสองมือนะอ่าจับแตะสองมือไว้ นะครับแตะสองมือเลยคุณแม่แพ็คเดียวยกได้ยกเลยนะ อ้าวยกได้ยกเลยฮะแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ หลวงตาบุญชื่นนะฮะกำลังจะจาริกธุดงค์ขึ้นสู่ถนนนะฮะ นี่ด้านหน้าของโรงเรียนนะฮะอีกประมาณสิบห้าเมตรนะฮะ โอ้โหแดดดีจริงๆนะฮะเช้าวันนี้ใครว่างช่วยไปตามเมฆมาบังพระอาทิตย์ให้หน่อยนะฮะพี่น้องชาวสารคามใครรู้จักเมฆไปตามมาบังพระอาทิตย์หน่อยเร็ว แหมแดดแรงแต่เช้าเลย และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอกันฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิว เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองมหาสารคามนะฮะ นำโดยท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับแล้วก็โอ้โหสารวัตรต่างๆนะฮะเจ้าที่จราจร หน่วยกู้ภัยนะฮะหลายๆท่าน หลายๆหน่วยนะฮะแหมมาอำนวยความสะดวกเป็นลูกศิษย์ลูกหา ต้องเอาหมวกออกด้วยป๋าอ่าป๋าเอาหมวกออกด้วยครับอ่าสาธุเอาหมวกออกด้วย นี่ฮะข้างในโรงเรียนนี่เหมือนเพิ่งแตกรังแล้วอยู่กันบริเวณด้านหน้าของโรงเรียนผดุงนารีฮะแม่โรงเรียนประจำจังหวัดของมหาสารคามนี่หน่วยกู้ภัย นั่งขอพรกันนะฮะทุกหน่วยนี่เรียงรายกันมาช่วยนะฮะ อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะนี่กำลังข้ามถนนแล้วฮะตอนนี้ โอ้อากาศเย็นจริงๆนะฮะ รถคันแรกนี่เตรียมแล้วนะครับนี่เป็นไงฮะ หกหนึ่งแปดสองนะครับตามเป็นคันแรก อ่าไปเลยไปเลยเร็วไปเลยรถไปเลย นี่อยู่บริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ
น้ำนะครับยก
เมืองมหาสารคาม
ด้วย
ภาพสวยจริงๆนะฮะภาพนี้
เตรียมยกอธิษฐานเลยนะครับยก
ถ่ายแล้วเดินนะครับถ่ายแล้วเดิน ถ่ายแล้วเดินครับถ่ายแล้วเดินหลบด้วย
ทางนะครับจะขวางทางนะครับ
นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆเท่านี้นะฮะ โอ้ลมดีแดดก็ดีนะฮะวันนี้ เย็นชื่นใจมาก ยกน้ำสองมือจ้ะคุณแม่ อ่าสาธุนั่นแหละยกสองมือคอยเลยนะเงยหน้ารับพรนะครับ ไม่ต้องก้มกราบนะ
เงยหน้านั่งตัวตรง
นะนี่ภาพบรรยากาศวันนี้นะฮะสดชื่นสดใสจริงๆนะครับลมเย็นมาก นี่นี่ฮะเจ้าที่จราจรนะฮะจากสภ.เมืองมหาสารคามเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆฮะมาอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะฮะ และนี่ด้านหน้านี่คือวงเวียนหอนาฬิกานะฮะเมืองมหาสารคาม นะครับนี่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจะเลี้ยวขวาบริเวณวงเวียนเข้าสู่ถนนหลวงหมายเลขสองสาม นะครับมุ่งหน้าไปทางจังหวัดร้อยเอ็ด เดี๋ยวก็จะผ่านถนนที่ผ่านด้านหน้าเรือนจำมหาสารคามนะฮะแต่ว่าจะถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งนะ เราก็จะนำเสนอผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
เงยหน้าเงยหน้ามองไปทางหลวง
นี่คุณวิเชียงรายบุรีนะฮะหรือว่าคุณวิ ยากูซ่า นะครับนี่ฉายาใหม่ที่พี่นันเนี่ยตั้งให้
น้ำได้ไหมน้ำเปล่า ได้ จากนั้นที่ตามมาน้ำอยู่วางพื้นเก็บทั้งหมดเลยนะครับส่วน
ครับพี่
เราจะนำส่งที่ใดเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ
น้ำขึ้นครับ
ขอรบกวน
ครับครับเดี๋ยวผมผมมาแค่ตรงหอนาฬิกาเนี่ยไลฟ์สดมาถึงหอนาฬิกาเดี๋ยวให้ตะวิเดินต่อเดี๋ยวไป รอแป๊บนึง ครับ ไปดูที่ ไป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 ข้าง
ตอนถวายนะครับยกสูงเข้าอกนะครับยืดตัวตรงไม่ต้อง
นี่ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะท่านแหมเมตตาเดินมานะครับมาส่งเลยครับอ๋อหวัดดีด้วยนะฮะ เอานี่ครับแม่เราสาธุชนนะฮะมาส่งถึงบริเวณโรงเรียนนะฮะขอบคุณมากๆนะที่อำนวยความสะดวกนะในพื้นที่เดี๋ยวรถหลังนะครับท่านผอครับ
ยกครับยกขึ้นน้ำน้ำน้ำ น้ำยกถวายครับยกน้ำขึ้นครับ น้ำดื่มยกถวายครับ
<laughs>
มีมีมีรถขนน้ำนะครับช่วงนี้ขออนุญาตสอบถามครับ หนึ่งคันครับ มีคันมีแค่คันเดียวถูกต้อง ดูแฟนดู มาห้าสองห้าเข้าประจำที่เนาะเดี๋ยวรถหกล้อกำลังออกมาไอ้รถสไลด์กำลังออกมา เนี่ยอาสากตัญญูช่วยอยู่
นิมนต์
เบาบางมาก อาสาเช้านี้ ยังไม่ออกมายังไม่ออกมา
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย นิมนต์ครับหลวงปู่ครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
อธิษฐานรอเลยครับ
นิมนต์ครับ
เดี๋ยวเรามีภารกิจไหม
อ่านิมนต์ครับครูบานิมนต์เนนครับอ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับ
มีมีมีเอาของหลวงพ่อแล้วเอาแจกของหลวงพ่อ
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะบริเวณ ถนนหลวงหมายเลขยี่สิบสามของประเทศไทยนะฮะ มหาสารคามมุ่งหน้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่อยู่กันบริเวณของวงเวียนหอนาฬิกา อ่านี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นี่หาชมตรงไหนได้ <laughs> นั่งกันแน่นเนืองเนืองแน่นจริงๆ หาภาพแบบนี้ที่ไหนไม่ได้ดูทั่วไทยนิวเอาแล้วกัน แล้วนี่ฮะตลอดแถวตลอดแนวนะครับความศรัทธาหลั่งไหลกันเข้ามา
ข้างหลังเบียดเข้ามา
แหมก็ไม่มีใครมาเชิญนะฮะแต่ว่าก็มากันด้วยความศรัทธานะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอกันเรื่องราวความศรัทธาของเหล่าพี่น้องสาธุชนนะฮะที่ศรัทธาในศาสนาพุทธ
แต่แต่ร่วมกัน
นี่เสียงดังฟังชัดนะฮะป๋านันโทด่านขุนทด หรือว่านันโทโคราชนี่เป็นฉายาที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ตั้งให้นะฮะเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณคนหนึ่ง
ครับเงยหน้า
วันนี้ก็มาเดินตามเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธแล้วนะฮะ
อธิษฐานเราแล้วมอง
น่นี่ดิ่งตรงมาจากด่านขุนทดโคราชเลยนะฮะ
โคราชครับ
นี่เป็นคนที่นำไม้เคาะหัวหลวงพ่อคูณนะฮะปริสุทธโธมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะคนนี้นะฮะ
รองท่านรองครับรองฝ่ายงานจราจรครับ
รอง อ๋อท่านรอง อ่านี่ฮะท่านรองสารวัตรจราจรฮะท่านรองผู้กำกับนะจราจรนะครับ ก็มา เดินเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะอำนวยความสะดวกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะแล้วเมื่อเช้าก็มานะฮะท่านรองเนี่ย
หลวงตาเดินไวนะครับจับน้ำเด้อหลวงตายังไม่นะครับเดินบนท่านนะครับผม
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป็น มิติใหม่แห่งวงการของศาสนาพุทธครับที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ
ตาเลย
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะนี่ผมอยู่กันบริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับ
นะครับชื่อโต๊ะตรงก็ต้องก้มหนานะครับชื่อโต๊ะตรง
นี่ยกไม่ไหวแกะเอาลูก
เล่นถอดออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวผม
หลวงตาจะได้เคาะหัวให้
ผมออกผมออกจากโรงเรียนเนี่ยผมไม่ต้องผ่านตรงนี้จะไปอ้อมตรงไหนได้เลี้ยวซ้ายไปแล้วไปอ้อมได้ไหม ไปดักหน้าจะไปดักหน้า ไปได้ไหมไปถนนเส้นอ่าออกจากโรงเรียน
จะออกประตูไหน ออกตรงนี้ออกประตูนู้นเหรอ
อ้อมได้ไหม อ่า
มันเป็นทางมันจะเป็นตารางหมากฮอตหมดเลยช่วงนี้
อ๋อถ้างั้นก็วนหากันได้จะจะไปดักหน้าไง
วนหากันได้ ได้ได้เป็นตารางหมากฮอตหมดเลย
โอเคโอเค นี่ฮะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นฮะเดินจาริกธุดงค์มาอยู่บริเวณด้านหน้าของตลาดสดนะเทศบาลมหาสารคามนะฮะ
คันเขาก้มตั้มหลวงตาที่เดี๋ยวก้มน้ำให้เขาเดือดสูงสูงนะครับผม
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ เราสาธุชนนะฮะเยอะแยะมากมายแม่ค้าต่างๆนะ
อย่ายกแต่พวงมาลัยสิยกน้ำด้วยเอาพวงมาลัยพาดน้ำด้วย ยกขึ้นครับยกขึ้นน้ำอ่ะ
ใจอย่าใจมาเด้อ
มองหลวงตาหน่อยอธิษฐานเอา
โอ้ภาพบรรยากาศแบบนี้ไปหาตรงไหนได้ฮะเนี่ย เดี๋ยวผมมาดักรอนี่ตรงนี้นะฮะโอ้โหตลาดสดเทศบาลมหาสารคาม
น้ำเลยค่ะแขกได้เลยนะคะแขกเป็นสิริมงคลนะคะ
ดอกไม้เอาไปบูชาได้เลยนะครับ
เป็นสิริมงคลนะคะแขกได้เลยนะคะ
อ่าดอกไม้เอาไปเป็นมงคลบูชาได้เลยนะฮะ
แขกได้เลยค่ะ
อ่านี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวไม่ทันละเจ๊เดี๋ยวไม่ทัน
อ่าป๋าป๋าช่วยเคลียร์ให้ยกของหน่อยป๋าป๋านั่นโทรช่วยหน่อยครับมานี่ฮะ เดี๋ยวให้ป๋านั่นโทรช่วยเคลียร์พื้นที่ยกของนะ
ยก
สักห้าเมตรป๋า
ได้เลยนะคะ
บรรยากาศยามเช้านะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ
ไม่ต้องเบียดเข้ามาครับไม่ต้องเบียดเข้ามาครับ ยกเลยยกเลย ยก
ยกน้ำครับยกน้ำยกน้ำรอเลยครับ
ยกรอเลยครับยกรอยกขึ้นครับ
ยกน้ำรอเลยครับยกไหวยกรอเลยนะครับ
ยกไม่ไหวเนาะครับ ครับ
จับครับจับน้ำไว้ยกไม่ไหวจับไว้ ขออนุญาตเอาผ้าออกก่อนนะครับผ้าออกก่อนนะครับ จับน้ำด้วยครับ จับน้ำด้วย
จับด้วยครับจับด้วย
หลังตรงนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับ
แม่
จับน้ำด้านล่างครับ
น้ำเป็นแพ็คแกะได้เลยนะคะ แกะน้ำเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำเป็นแพ็คแกะได้เลยค่ะ
ถวายนะครับนั่งตัวตรงไม่ต้องก้มหน้านะครับหลังตรงครับผม
จับน้ำครับจับน้
นะคะน้ำเป็นแพ็คแกะได้เลย
ตั้งตัวตรงครับเงยหน้าขึ้นตั้งตัวตรงตรง
ำยกน้ำขึ้นมาครับ ยกน้ำครับ
น้ำเป็นแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ครับเงยหน้าขึ้นครับ
เอาออกครับเอาออกเอาออกครับ
ยกน้ำไปรอนะด้านหน้ายกน้ำไปรอค่ะ น้ำถวายนะคะ
จับไว้ครับจับไว้ จับของครับจับของนะครับ จับครับจับของ
ด้านหลังอนุญาตให้ถ่ายภาพได้แต่ว่านั่งเด้อเราสามารถถ่ายภาพหลวงตาได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าให้นั่งถ่ายนะครับ หลวงตาให้ถ่ายรูปได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าให้นั่งถ่าย
ถอดหมวกครับถอดหมวกถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกครับ
นะครับผม หลวงตาให้ถ่ายแต่ว่าให้นั่ง
น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะน้ำเป็นแพ็คแกะได้เลยนะคะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ
ให้แกเดินสักห้าทีก่อน ตั้งตัวตรงเงยหน้าครับ
เดี๋ยวรอรถสไลด์กำลังเข้ามา